อ่ะพูดตาม หลังจากนี้ จะไม่ทิ้งเพื่อน
หลังจากนี้
หลังจากนี้จะไม่ทิ้งเพื่อน
ไม่ทิ้ง
ทิ้งเพื่อน
ถ้าเพื่อนเดินช้า
ถ้าเพื่อนเดิน
ถ้าเพื่อนเดินช้า
จากความสามารถ
จากความ
จากความสามารถ
จากความสามารถ
สมรรถนะ
จาก
จากสมรรถนะ
ของร่างกาย
ของร่างกาย
ร่างกาย
ที่ไม่เหมือนคนอื่น
ที่ไม่เหมือนคนอื่น
ตัวก็เตี้ย
ตัวก็เตี้ย
ขาก็สั้น
ขาก็สั้น
เดินตามคนที่สูง
เดินตามคนที่สูง
ขายาว
ขายาว
เข้าเสาไฟฟ้า
เท่าเสาไฟฟ้า
ไม่ได้
ไม่ได้
ขนาดเดินแล้ว
ขนาดเดินแล้ว
ก็วิ่งตามเขาไม่ทัน
ก็วิ่งตามเขาไม่ทัน
หลังจากนี้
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 ถ้ารู้ว่าเพื่อน
ถ้า
ถ้ารู้ว่าเพื่อน
เป็นแบบนั้น
เป็นแบบเป็นแบบนั้น
เป็นแบบนั้น
จะรู้จักรอ
จะ
จะรู้จักลา
ไม่ทิ้งเพื่อน
ไม่ทิ้งเพื่อน
แต่เดินกับเพื่อน
และ
เดินกับเพื่อน
เพื่อน
ที่ขาสั้น
ที่ขาสั้น
ตัวเตี้ย
ตัวเตี้ย
เด็กก็เด็ก
เด็กก็เด็ก
ช้าก็ช้า
ช้าก็ช้า
คุณไซเกอร์ขอ
จะเดิน
จะยืมอะไรนะ
จะเดิน
จะเดิน
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
จับมือ
จับมือ
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
อืมใช่ใช่ใช่
จูงมือ
ไปด้วยกัน
อืม
ไปด้วยกัน
เป็นผู้ปกครอง
เป็นผู้ปกครอง
ที่ดี
ที่ดี
ของเด็ก
ของเด็ก
ตาดำ
ตาดำด
ๆเอาเดินแถว
ขอบ
ำเอ้ยขอบคุณครับ
เหลือแก
โอ้โชคดีเป็นมากเลยนึกว่านึกว่าพูดถึงฉัน แต่ไม่ใช่พูดถึงฉันเนาะเมื่อกี้ไม่ได้
ไม่ไม่
ไม่ไม่
ไม่
ไม่ไม่ไม่
ไม่
ไม่
แต่แต่รุ่นรุ่นพี่ฮาวดู แต่รุ่นพี่เวนดูย้ำคำว่าเตี้ยแปลกๆนะครับ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
รุ่นพี่ฮาวครับรุ่นพี่ฮาว
ไม่ ไม่ไม่ใช่ฉันเนาะแต่ว่าเมื่อกี้ที่พูดมาทั้งหมดคือไม่ใช่ฉันเนาะไม่ใช่
ไม่ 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 ใช่ใช่
รุ่นพี่ฮาวแต่ว่าแต่แต่
ไม่ใช่
ใช่
คนนึง
ไม่ไม่ใช่ฉันโอเค
ใช่ใช่เด็ก
ไม่ใช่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 
ลอง
นี่.